สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันจันทร์วันที่ 4วันที่ 7 เดือน 4จ้าเดือนเมษา 2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผล ฮานอยมัดรวมมื้อวานจากวันที่ 6 เดือน 4วันอาทิตย์ สำหรับน้อยมัดรวมเลขเด่นเด่น5กับ8วิ่งลูดจ้ากันเด่น3ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ95140 <coughs> สำหรับ51บนนี่จับคู่พลาดไปเนาะโอ้ไปบ่ถึงจ้า57 58 59 50เข้ามา51จ้าสำหรับเฉพาะกิจบุญเขาเด่น5วิรุณ5จ้า ล่าง40ของเฮามี50เข้ามา40แต้มเดียว สำหรับน้อยพิเศษจ้า82450สำหรับ24ผ่านไปเนาะบนพิเศษของเฮามี34มา24สำหรับล่าง50นี่บ่พลาดเด้อจ้า มาตรงๆ ตัวเน้นอีกต่างหากเด่นหารุดหามา ไปกันต่อน้อยรอบปกติจ้า779 56สำหรับ79ผ่านไปเนาะ2ตัวหลังรอบปกติมา56มื้อนี้ข้าม56เลขพี่น้องค่ะพี่น้องจ้ามา56จากข้ามปุ๊บมาปั๊บละเอาบ่มา เด่นหาวิรุณหามาจ้ะสำหรับรอบปกติ2ตัวล่างจ้าโอ้โหเด่นหาวิรุณหาปังมาเด้งๆเลย สำหรับรอบ VIP จ้า 288 50สำหรับ288เมื่อวานได้เลขเบิ้ล66กับ99ว่างให้99มา88ดูเขาทำ โอ้โหคักอีหลี สำหรับราง50 50ตัวเดิม2เด้งเลยเนาะ50มาตรงๆจากบ่พลาดตัวเน้นเต็มๆ ตรงๆเลยเด่นหารุ่นหามาจ้ะ สำหรับสูตร3ตัวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะน้อยพิเศษเข้ามา824แนวทางของเฮามี825 835โอ้โหคู่นี่ถือว่าเสียแต้มเดียว เกือบสิแตก3ตัวตรงๆเลยเด้อนี่8กับ2ตำแหน่งเดียวกันเลยหลักร้อยหลัก10 5กับ4จะพลาดแค่แต้มเดียวโอ้โหเนาะอันนี้ก็คือ835ก็ถือว่าเสียดอยู่นิดนึง อันนี้คือแนวทาง ฮานอยมัดรวมของวันที่6จ้าถือว่าปังอยู่เนาะจับคู่เข่า50ตรงๆจะตัวเน้นเต็มๆเลย สำหรับเด่นหาวิรุณหาเนาะจะใช้วิ่งใช้หลุดของเฮาถ่ายยิบจับหาไปวิ่งไปหลุดนี่ถือว่า4น้อยเต็มๆเลยเนาะเฉพาะกิจถึง VIP เลยเนาะจะโอ้โหสำหรับเด่นหาวิรุณหามาสุดซอยจะสำหรับเด่น8วิรุณ8 VIP นี่มา2เด้งเนาะมาเบิ่นเนาะจะเข้ามาเลขเบิ่นโอ้โหเบิ่น88จ้า ถ้านำ8ไปวิ่งไปหลุดก็สิได้แค่88เนาะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจากเมื่อวานเนี่ยสำหรับแยกน้อยกับปังอยู่เด้อจ้ะเด้อ วันที่7มื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า <coughs> สำหรับมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าลาวพัฒนาก็ลงให้2สูตรมื้อนี้ สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้เนาะจ้าแต่ละแนวทางคือมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น2กับ6จ้า จับคู่2สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0เลขเบิ้ลมื้อนี้ได้2 2 3 3ก็เอา2 2ละกันเป็นเบิ้ลเลขเด่นพอดี กันเด่น9จับให้เป็นแนวทาง4คู่จะสำหรับชุดการมี90 91อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจาก9229ตัวเดียวกันกับชุดเด่นแล้วก็ตามด้วย93สำหรับเด่น9วิรุธ9สุดกันมื้อนี้ก็ถือว่าเด่นอยู่เด้อจ้ะอันนี้คือ อธิบายไปตามสูตรเด้อจ้า3ตัวบนเมื่อวานนี่เสียด คู่สุดท้าย923ปากกาถือว่าเห็นสัตว์อยู่เนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนเน้นคู่แรก926 861กันเน้น91 92เบิ้ล3322วางแค่22เน้นไว้ด้วยละกันจ้า67 69 24 ตามด้วย26จ้ะ สัดเจ๋วเลย สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้ะสำหรับมัดรวมแอดจอยหาย4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาเนาะจะจดไว้แคปไว้เผื่อมีตัวมักตัวชอบตามได้เนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆค่อยมาครบ4น้อยเลยละกันเนาะขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเราจะเปิดสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า